สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระบุญกุศลที่เราทำในวันนี้ถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกขอให้ได้รับอกุศลผลบุญที่ลูกได้ทำในวันนี้ ลูกขออุทิศบุญทั้งหมดนี้ที่ลูกได้ทำมาในวันนี้ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ กับลูกๆของลูกที่เข้ามาดูในไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะที่เข้ามาในเช้าวันนี้ ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้ลูกๆสมหวังสมปรารถนาทุกคนนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนที่เข้ามาฟัง เข้าพรรษากับแม่ในเช้านี้ขอให้ลูกๆทุกคน ได้รับอกุศลผลบุญในวันนี้ด้วยนะคะขอให้ วันนี้ขาเลาะหนุ่มแม่กลอง คุณตุ๊ก เบาบี้ หญิงหนูผู้หญิงต้องแกลง คุณเอื้อคุณไก่ สุแสนสวย เอเอบ้านนี้รักสัตว์ ชาเขียว บินหลาขาเลาะ ฉัตรชัยบินหลา ใครมั่งอะคะที่มามีที่มา เข้าพรรษากับแม่ใบวันนี้นะคะน้องแพนนี่ ไม่แน่ใจว่าแพตตี้มาไหม แล้วก็แซบนัวครัวทอง ลุงวุฒิ นะคะ แล้วก็ ใครอีกมั่งอ่ะจำไม่ได้อย่าน้อยใจนะอ๋อน้องก๊อตนะคะน้องก๊อตนะคะที่ขอ นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขความเจริญนะคะขอกุศลผลบุญในครั้งนี้ที่แม่ใบทำนะคะถึงลูกๆทุกคนนะคะน้องบัวด้วยนะขอให้น้องบัวนะคะมีความสุขนะคะ ขอให้น้องบัวนอนหลับฝันดีนะคะอย่าได้มีกังวลนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนที่มีช่อง YouTube ก็ขอให้เจริญเจริญนะคะขอให้เป็นบ้านที่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นมี เอฟ ซี เยอะๆนะคะ แล้วก็บ้านใครอีกอ่ะ น้องอ้ำกิติคุณด้วยเนาะคุณไก่คุณเอื้อเนาะมาเป็นตัวแทนน้องอ้ำคุณไก่คุณเอื้อก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้แม่ใบได้มาทำบุญ เข้าพรรษานะคะแล้วก็กรวดน้ำให้กับทุกคนอุทิศบุญให้กับทุกคนด้วยนะ สาธุสาธุนะคะลูกๆทุกคนเนาะคนไหนที่แม่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ เดี๋ยวก่อนแม่นึกก่อนเนาะใครมั่งนะที่เข้ามา เอเอมาเป็นคนที่หนึ่งแหละเนาะ ใครอีกอะ ใครบ้างนะอย่าน้อยใจนะถ้าแม่นึกไม่ถึงเนาะนึกชื่อไม่ทันเนาะ ใครบ้างเนาะนะ เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาใน ในเช้าวันนี้นะคะทุกคนเนาะในเช้าวันเข้าพรรษาในวันวิสาขบูชาวันนี้เนาะแม่ขออุทิศบุญให้ทุกคนนะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกคนเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะคะลูกเนาะ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่แม่ทำในวันนี้นะคะที่แม่พามาทำในวันนี้นะคะถึงลูกๆทุกคนให้เจริญเจริญนะคะ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง รักๆนะคะทุกคนจุ๊บๆนะคะอุทิศบุญให้พี่พ่อนางงามด้วยนะนางงามพรชาแนลนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากการทำงานที่เสี่ยงนะคะก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองในท่าที่การงานทุกคนด้วยนะคะลูกเนาะ แม่จำไม่ได้ว่าใครบ้างเนาะ ใครมั่งนี่ แรกๆที่เข้ามาใครมั่งนะ หนุ่มพอพัดถิ่นแดนอีสานนะคะลูก หนุ่มพอพัดถิ่นแดนอีสานนะคะลูกเนาะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่า อ๋อแซบมั่วน่าจะมาไม่ทันเนาะ แต่แซบนัวครัวทองเข้ามาแซบนัวครัวทองเอ้ยนะคะลูกขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะลูกเนาะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะแล้วก็ใครอีกอ่ะ ขออุทิศบุญให้กับยายน้อยคำตาด้วยนะคะแม่น้อยคำตานะคะที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตอนนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายไข้ไวๆนะคะขอเจ้าที่เจ้าทางช่วยดลบันดาลให้ลูกๆของแม่ใบทุกคนที่เข้ามาทำบุญในวันนี้นะคะประสบความสำเร็จนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาขอให้เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภเนาะทุกคนที่เข้ามาวันนี้นะคะน้องสุแสนสวยด้วยนะลูก ยายหนูผู้หญิงต้องแกร่งไม่แน่ใจมาไหมนะคะ ขาเลาะสตอรี่นะคะวันนี้ขาเลาะนะคะ แล้วก็หนุ่มแม่กลองนะคะ อืม เนาะนะคะทุกคนด้วยนะคะคนไหนที่แม่ใบไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอให้มัดรวมอยู่ในนี้นะเจริญเจริญทุกคนนะจ๊ะลูก โอเคนะ สุขภาพแข็งแรงโอเคเนาะ สาธุสาธุจ้ะลูกจ๋าเนาะ